ด่วนๆเลยพี่น้องนะครับด่วนๆเลยนะครับรถด่วนขบวนสุดท้ายครับผมเนาะ อ่ามีคนชอบมากเลยนะครับส่วนมากก็จะตามเลขเก้านะครับ ส่วนมากทุกคนตามเลขเก้าเยอะเลยนะครับใครเข้ามาแล้วขอเก้าอี้คนละหนึ่งตัวจ้า ใคร เข้ามาแล้วขอเก้าอี้คนละหนึ่งตัวนะ นะครับเก้าอี้หนึ่งตัวแปลว่าอะไรนะครับแปลว่าคนละหนึ่งแช่นั่นแหละพี่น้องความหมายเดียวกันผมอาจจะว่าแบบวกๆเวียนๆนะครับนะเก้าอี้หนึ่งตัวเท่ากับ หนึ่งแชร์นะครับนะขอคนละ ขอคนละหนึ่งตัวพอนะครับเพราะเป็นกำลังใจพี่น้องนะครับนะ สำหรับใครนะครับที่ต้องการแนวทางนะครับสำหรับใครที่ต้องการแนวทางนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลนะครับรัฐบาลน้อยนะครับแนวทางต่างๆนะครับสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับจิ้มแล้วแจ้งแอดมินเลยนะครับนะถ้าทุกคนต้องการเลขตัวไหนนะครับสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างเพิ่มเพื่อนนะครับ นะถ้าทำตามขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ถ้าทำตามขั้นตอนนี้แล้วนะครับแจ้งแอดมินได้เลยนะเดี๋ยวแอดมินจะ ส่งแนวทางให้นะครับผมนะ สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีครับสวัสดีครับ <coughs> ยินดีต้อนรับทุกคนเด้อนะครับ วันนี้มีใครชอบเลขตัวไหนเป็นพิเศษสามารถพิมพ์มาได้นะครับ เนาะแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกันพี่น้อง แลกเปลี่ยนกันครับผมเนาะแลกเปลี่ยนกันครับ แลกเปลี่ยนกันเด้อนะครับใครได้เลขตัวไหนมาเลขเด็ดๆพิมพ์ใดเลขพี่น้องนะครับ คุณบัวพันธ์นะครับสวัสดีครับ ซื้อไว้แล้วนะครับซื้อไว้แล้วศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะสำหรับใครที่ สำหรับใครที่ ไม่ได้ดูไลฟ์สด ครั้งแรกของผมนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ดูไลฟ์สดครั้งแรกของผมนะ ผมได้ลอตเตอรี่มาสี่ใบนะครับได้ลอตเตอรี่มาสี่ใบนะครับนะ ได้ลอตเตอรี่มาสี่ใบไปจัดมาแล้วนะครับนะซึ่งเป็นเลขหนึ่งคู่นะครับอ่าหนึ่งคู่ไปกลับนะครับเนาะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้นะครับสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับจิ้มแล้วนะครับจิ้มแล้วแจ้งแอดมินเลยนะนะครับเดี๋ยวผมจะเอาแนวทางไปส่งให้นะครับเนาะ คุณสมพิษได้เก้าหนึ่งค่ะอาจารย์ครับดีใจน้ำครับผมนะ <coughs> มาเด้อมาเด้อนะครับ ก่อนอ่านรัฐบาลครับผมนะตามหัวข้อเลยครับ ตามหัวข้อเลยจ้ะก่อนอ่านรัฐบาลนะครับ <coughs> คุณลาตีเก้าอี้แล้วอาจารย์ขอบคุณครับให้เก้าอี้ขอบคุณมากๆเด้อเก้าอี้หนึ่งตัวเท่ากับหนึ่งแชร์นะเป็นความหมายเดียวกันนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นขอเก้าอี้คนละหนึ่งตัวนะครับ งวดนี้ชอบเลขแปดค่ะคุณน้อยสุริโยนะครับ มักเลขแปดนะครับนะ ก็ไม่แน่นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกคนนะ เลขมันวนเวียนอยู่กับตัวเรานี่แหละทุกคน ไม่ไปใช้ดอกวนเวียนกับตัวเฮานี่แหละ บอกเลย ว่าไปใช้ดอกเลข สวัสดีครับสวัสดีจ้า สาธุ สาธุมาในแม่เนาะนะครับมาในแม่นะครับสามตัวตรงนะครับมาอีกในแม่เนาะ นะ มาอีกในแม่สามตัวตรงนะครับนะที่ผมบอกอยู่นี่นะครับนะที่ผมที่ผมบอกอยู่ตรงนี้นะครับนะไม่ใช่ว่าไม่เคยแตกสามตัวตรงนะครับนะ นะ ไม่เคยไม่ใช่ว่าไม่เคยแตกสามตัวตรงนะครับนะส่วนมากทุกคนจะรอสามตัวจากผมนะครับส่วนมากจะรอสามตัวนะครับนะ หกสองแปดนะครับหกสองแปด นะหกสองแปดนะครับต้นปีบางยานี่นะครับถ้าใครติดตามผมนะครับ ตอนนั้นนะครับ สามตัวตรงนะครับแตกให้ดูแล้วนะครับแตกให้เห็นเห็นแล้วพี่น้องนะครับนะใครพร้อมรับสามตัว งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับเลขคู่นี้นะครับคิดว่าจังได้ก็อันพี่น้องนะครับคิดว่าจังได้ก็อันนะครับ นะ หนึ่งในนั้นนะครับ หนึ่งในนั้น มีเลขสี่พี่น้อง <laughs> หนึ่งในนั้นมีเลขสี่นะครับในนี้มีเลขสี่นะครับนะในนี้มีเลขสี่ทุกคนคิดว่า สี่อะไรครับผม คิดว่าเป็นเลขสี่อย่างพี่น้อง สี่อะไรเอ่ยนะครับที่ดังที่สุดนะครับ มีเลขสี่แน่นอนพี่น้องเลขสี่แน่นอนนะครับเลขสี่แน่นอน นะตั้งแต่ต้นปีแล้วผมบอกเลยนะครับนะ เอาง่ายๆนะครับนะ ตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับนะมีเลขสี่แน่นอนนะครับมีเลขสี่แน่นอนอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูก่อนนะครับ สำหรับใครที่ต้องการเข้ากลุ่มนะสำหรับใครที่ต้องการเข้ากลุ่มนะครับสำหรับใครที่ต้องการเข้ากลุ่มเนาะสามารถ ทักแชทผมได้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการเข้ากลุ่มนะ ทักแชทผมได้เลยเด้อนะครับก่อนอั้นนะครับผมนะ เอาไปก่อนตัวหลังนะครับเอาไปก่อนตัวหลังนะครับก่อนอั้นเด้อ สำหรับใครที่ต้องการเข้ากลุ่มนะทักแชทผมตอนนี้เลยเด้อนะครับทักแชทตอนนี้นะครับนะเดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดต่างๆนะครับเนาะ <laughs> สีอะไรเอ่ยนะครับที่โคตรดังเลยนะครับสีอะไรเอ่ยที่โคตรดังเลยนะครับต้องบอกคำว่าโคตรดังพี่น้อง นะสมสมกับคำนี้อีหลีนะครับสีอะไรเอ่ยนะครับ <laughs> โคตรดังดังตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ ดังตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับจนจนฮอดซุมือนี่นะครับนะจนฮอดซุมือนี่ <laughs> ก็ยังดังอยู่ นะ ก่อนอั้นครับทุกคนก่อนอั้นรัฐบาลนะ รัฐบาลนะจ๊ะ รัฐบาลก่อนอั้นนะครับทุกคนคิดว่าเลขอะไรสามารถพิมพ์มาได้เด้อนะครับสามารถพิมพ์มาได้เลยนะ เดี๋ยวรอคนสักครู่หนึ่งนะครับรอคนแป๊บหนึ่งพี่น้องนะครับเนาะสำหรับใครต้องการเลขลับรัฐบาลงวดนี้นะครับเลขลับรัฐบาลงวดนี้นะครับเนาะเลขลับรัฐบาลงวดนี้นะครับสามารถเข้าไปเอาได้ในกลุ่มนะครับทักแชทผมมาเลยเด้อนะครับทักแชทผมมานะครับ <laughs> มาทุกคนพร้อมแล้วพี่น้องพร้อมแล้วพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วพร้อมแล้วนะครับเห็นหัวแวบๆครับผม <laughs> หกสี่แน่เลยตอนนี้ว่า ก่อนอั้นนะทุกคนก่อนอั้นนะครับก่อนอั้นนะยื้อไว้ไม่ไหวแล้วนะครับ หกสี่นะทุกคนนะ สำหรับใคร ผมก็ยังเชื่อว่าทุกคนนะครับใครหลายๆคนยังตามเลขนี้อยู่นะครับนะ ผมก็ยังเชื่อว่าใครหลายๆคนยังตามเลขนี้อยู่นะครับเอาเป็นว่าพี่น้องนะครับเอาเป็นว่านะครับซื้อหาได้ก็หา หาบ่ได้ก็บ่หามันละเนาะสำหรับลอตเตอรี่นะครับเนาะสำหรับเลขอั้นอะไรก็ เอ่อคำมันอั้นก็ นะถ้ามันอั้นก่อนก็ไม่ต้องซื้อนะครับเอาจังซี่ดีกว่านะครับ หกสี่ทุกคนหกสี่ครับผมนะใครหาได้หาเด้อนะครับเนาะมันดังตั้งแต่ต้นปีแล้วแหละนะครับนะ นะแต่ผมนะครับได้เลขหกสี่นี้มานะครับได้เลขหกสี่นี้มานะครับคิดว่า งวดนี้นะครับ น่าจะโปพี่น้อง งวดนี้น่าจะโปนะครับค่อนข้างมั่นใจนะครับ นะถ้าไม่มั่นใจผมไม่ออกมาให้ก่อนนะครับเนาะบออกมาให้ก่อนพี่น้องนะครับนะ นะครับใครชอบเลขตัวนี้นะครับนะชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ สามารถตัดสินใจได้อีกทีนะครับนะถ้าไม่ชอบเลื่อนผ่านได้นะครับแต่ถ้าใครชอบนะครับก็ถือว่าใจตรงกันเนาะ <laughs> หกสี่ครับผมหกสี่สี่หกนะสำหรับใครที่ต้องการแนวทางเพิ่มเติมสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยเด้อ คุณจำปีทิพย์มงคลนะครับตามตลอดนะครับขอบคุณครับ ซื้อแล้วค่ะหกสี่ครับผมครับ ก่อนอันเด้อหกสี่สี่หกเด้อ <laughs> แคปไม่ได้ค่ะนะครับ หกสี่สี่หกจดไว้ก็ได้ครับผมนะสำหรับใครที่แคปไม่ได้เนาะ อ่าโอเคจ้าทุกคนหกสี่สี่หกครับผมมากบอมากบอถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะนับหนึ่งถึงห้าจบแล้วนะครับนับหนึ่งถึงห้าเดี๋ยวผมเอาลงเลยนะ นับหนึ่งถึงห้าเอาลงเลยนะทุกคนนะครับนับหนึ่งถึงห้าผมจะปิดแล้วเด้อนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับ ชอบไหมชอบไหม มากว่าพี่น้อง <laughs> นะอันทั้งปีค่ะใช่แมนแมนครับ ว่าอีกถึงอีกครับผม ผมมีลอตเตอรี่ชุดห้าใบ ห้าหกสี่มีหนึ่งชุดครับผมอู้นะครับนะขอให้โชคดีนะขอให้โชคดีเด้อ เลขสวยเหมือนกันนะห้าหกสี่นะครับเลขเรียงด้วยนะครับ